สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง fun volleyball สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนมาดูโมเมนต์นะครับประทับใจเล็กน้อยนะฮะของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราครับ แมตช์ที่เจอกับเซอร์เบียล่าสุดนั่นเองนะฮะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าไทยเราเนี่ยแพ้กับทีมชาติเซอร์เบียไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เซต แล้วก็มันมากๆเลยนะครับ หลังจบเกมการแข่งขันในแมตช์นี้ในคู่นี้นะครับ เบื้องหลังนะครับของโค้ชกุยเดติครับ คือโค้ชกุยเดติโค้ชระดับโลกคนนี้นะครับ ทีมชาติเซอร์เบีย ก็ได้เข้ามาพูดคุยนะครับกับทางทักทายกับทางบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีหัวเสาของเราด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีการกอดให้กำลังใจบุ๋มบิ๋มกันด้วย น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ ลุงกุยเขานี่คือเอ็นดู แล้วก็อ่อนโยนกับบุ๋มบิ๋มมากเลยทีเดียวนะครับ มากๆเลยเนาะ พร้อมกับชื่นชมนะครับ แล้วก็กล่าวอวยพรให้แก่บุ๋มบิ๋มด้วย เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ น่ารักมากๆ คือได้ยินเลยนะครับคำว่าลุงกุยเนี่ยบอกว่าขอให้โชคดี โอ้เป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของโค้ชระดับโลกนะครับ สุดยอดมากๆ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเนี่ยบุ๋มบิ๋มก็ได้ไหว้นะครับ ขอบคุณโค้ชกุยเดติ น่ารักมากเลยนะครับ เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่น่าประทับใจนะครับในวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราใน วี เอ็น แอล ปีนี้ครับ น่าประทับใจมากๆ โค้ชกุยนี่คือหลังจบเกมนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนนะครับ ได้กล่าวถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราด้วยนะครับ ในตอนที่เจอกับไทยเราในเกมในแมตช์นี้ครับ โค้ชกุยนี่ก็บอกว่า อ่า โค้ชกุยบอกว่าประมาณนี้นะครับ เราเล่นกับทีมไทยเป็นสิ่งที่ยากเสมอ ทีมไทยเล่นได้ดีมากๆ เล่นด้วยสปิริตจิตวิญญาณที่ดีมากๆ เล่นด้วยทักษะวอลเลย์บอลที่ยอดเยี่ยม เล่นด้วยอย่างมีคุณภาพและก็ Amazing มากๆ เป็นทีมที่น่าทึ่งมากๆ ผมหวังว่าเซตเตอร์ของเขาจะไม่เจ็บหรือเจ็บมาก ก็เขาก็พูดถึงพรพรรณด้วยนะครับ ผมชอบทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรามาก อ่ะนี่ก็เป็นคำพูดของกุยเดตินะครับ น่ารักมากๆ โค้ชกุยนี่คือเข้ามาทักทายพูดคุยกับบุ๋มบิ๋มนะครับ แล้วก็จับมือบุ๋มบิ๋มกอดให้กำลังใจ แล้วก็สุดท้ายก็อวยพรคำว่าโชคดีนะครับ ก่อนที่จะอ่าแยกย้ายกันไปนะครับ บุ๋มบิ๋มนี่ก็ไหว้นะครับ ขอบคุณโค้ชกุยเดติด้วย น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ